เฒ่าแก่สวนมัน
เลขเด็ดสวนมันพี่น้อง เลขเด็ดสวนมัน เฒ่าแก่สวนมัน
โอ้ยไปมาเนาะ
นี่ลูกน้อง
โอ้ ยมันก็เว้าไป
ถือกหลายบันไดก็หัวหน้า
บ่ถือกวงนึงนั่นน่ะ
ฮะ บางหนึ่งหลุยมันบ่ก้อนผ่านได้ถือกบ่ครับ
ถืออยู่เมื่อก่อน
ถือกอยู่ติ
ถือหกซองบ่จ้ะ หกห้าถือบ่ห้าเก้า
ว่าบ่ถือ
อืมเป็นเลขมาแต่ใสจ้ะพันบอกเงอ
โอ้ยเลขฝันเลขเราไปตามภาษาภาษา
เดาถือมันก็พ่อเดา
เดาจังไดคือเดาแม่นแท้
เดาแม่นมันก็พ่อเดาอยู่
<laughs> เลขเฒ่าแก่สวนมันพี่น้องถือลอตเตอรี่ยักใบก็
โอ้ยก็ถือก็ สองตัวแน่สามตัวแน่อยู่เรื่อยล่ะ
โอ
อื้ ม
ห่วยบ่ผิดหวังตัวสันไทเฮา
มันถือดูเสือมัน
ถูกทุกงวดแต่ว่าบ่ถูกงวดละหลาย
ก็บ่ทุกก็บ่ถือทุกงวดดอกก็สิบางวดวางงวด
อืม บาแน่อยู่ติ
บางวด
บาแล้วมันบ่บังหัน
บาแล้ว
งวดนี้เด้บาทนี่ งวดนี้ใส่เลยแม่นบ่
เลขคึดมักคือเลขคำนวณคือเลขผีบอก
เลขฝันเอา
ฝัน
ฝันมากก็ฝัน
โอ้พุ่มคือดีแต่พุ่ม
เห็น
นี่บ่ที่แม่นหมดบ่ที่นี่
โอ้ที่ไอ้นั่นตัว
บ่
ฝันเห็นพอเห็นหยังเป็นละพวกแม่ก็ตีเลขไปตามภาษาล่ะ
ตีไปตามภาษาแต่ว่าถือกรถ โอ
งวด้นี้ฝันไปค่ะ ฝันออกไป
มันนี่ก็ฝันแน่แล้วก็หยอดแล้ว
ยอดเลี้ยว
สิบสอง
ฝันพาจังไหนจ้ะ สอนสุฟังเนี่ย
จัก <laughs> ฝันแล้วก็แน่ก็ลืมลืมไปตีตีไปนั่นละตามภาษาคนมักเลขเนาะ
อืม คนมักเลขโอ้แสดงว่ามักเลข
จ้ะ
อืมเราเป็นคนมักเลข
ก็ถือ เงินนี่ก็ซื้อสิบสองซื้อลอตเตอรี่แล้วสามที่สามที่ใบแล้ว
ซื้อแล้ว
ตัวเดียวเนี่ย สามตัวมีตัวใดเนี่ย
ห้าห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสองเอาเข้าหลักนี่เลขตัวนี้
อืม
บานี้ดนจิตดนใจยังไงคือซื้อสิบสองแต่เก่าคือเจ้าคือว่าเลขสิบสองมันคือบ่ออก
แตกแล้ว
แต่ว่าหังมาก
มัก
ว่าแต่มากนี่ออกรถมันบ่ถือรถมันบ่ไหนลากออกมาเบิ่งแล้วพี่น้องบาทนี่
บ่นี่มันนั่นนะเด้อเนี่ยผมซื้อน่ะ
ท่านได้ขืนเงินไปละใบถือกนะ
บ่งวดนี้
โอ้ตีงวดนี้ปาดพี่น้องเฒ่าแก่สวนมัน
งวดนี้งวดนี้งวดนี้
<laughs>
เท่าแก่เท่าแก่ให้มัน
เท่าแก่ไร่มันพี่น้อง อืม
เท่าแก่สวนมัน
ก็เดามั่วไปซื่อๆนี่ล่ะ
โอ
ตาม้ภาษาคนมัก
พุ่นน่ะผู้เพิ่นปลูกมันอยู่เพิ่นว่าว้ายเราถือกดูเสียดิว่าซั่นได้มาน้ำเล่าก็สิได้แวะมาถามนี่ อืม
ก็ยัง
ห้า หนึ่งสอง
เอาหาหนึ่งสองสู้ใบตัวนี้
เอาก็ซื้อหาหนึ่งสองเนาะ
อุ้ย โอ
อืม
อืม้
บ่ธรรมดา
ซื้อแต่มือใดฝันดีบ่บัดนี้ซื้อเลขมันเอา
จักเนาะ
<laughs>
<laughs> ฝันว่าเพื่อนฝันฝันทุกมื้อนั่นล่ะ
ฝันซุมื้อติ
อืมแต่ว่าก็ แล้วแต่มื้อแล้วมื้อก็ ฝัน แต่กี้เห็นฝันเห็นเป็นโต เดี๋ยวนี้เห็นฝันมีแต่เตียว
อืม
ฝันเห็นเป็นตัวลอยมาบ่คือมีผู้บอก
บ่ล่ะมีผู้บอก
อืม
แต่กี้ฝันได้เป็นโต บัดนี้ฝันเป็นปริศนา
มันถือแรงซื้อช่วงเนี่ย
อืม
สองงวด ยางเก่งกับบามือหนึ่งโอ้งวดหนึ่ง
งวดหนึ่งงวดว่างหันบาแล้ว
บาแล้ว
งวดว่างหันซื้อตัวใดเสียดบ่
หนึ่งสี่สองห้าบ่
ซื้อสองหา
ออกหกหา
อืม
ออกหกห้า
อืมถือหลักอยู่
อืมเขารักอยู่ที่หลังเรา
เขาหลักของเราอยู่
อืม
ก็ฝันเอาคือกันก็บ่ได้เอา
อันนี้ฝันยังไงก็เว่าสู่ฟังในเรียงฝันนี่เขาได้ซื้อหนึ่งห้าหนึ่งสอง
โอ้ยจากผม ลืมแล้วลืมผมเป็นคนลืมเร็วนะ
เริ่มเร็ว
ผมเมียขึ้นมานี่ต้อง
จดทันที
นั่นใส่โทรศัพท์ไปเลย
เอ้ย
มันสิลืม
เออลืมเร็วว่าคุณผมนะ
โอ้โอ้โอ้
คือบ่ลุกมาเขียนฝันไว้ข้างฝาเนี่ย
ก็เขียนใส่โทรศัพท์นี่
<laughs> เรียนโทรศัพท์
นี่
อืม
เขียนใส่โทรศัพท์เลยเนาะย่านลืม
อยู่บ้านใดเดี๋ยวนี้เฒ่าแก่
อยู่ที่กับอยู่ตรงนั้น
ดงย่างนี่บ่ โอ้ย
มันสิได้ไปหาตัวนี้บาทนี่คันออก
บ่ไปหาแล้ว
ไม่
ให้เราอยู่นี่เนาะแม่นบ่นี่อันนี้
เอ้า
ทั้งหลังนี่
ผมมาเล่นกับไอ้นี่แถวนี้ล่ะ
บ่ติ
หาปลูกอ้อยปลูกมันน้ำแถวนี้ล่ะ
โอ้
ไปเห็นแล้วห้าบ่พ่ออยู่สวนมันก็สิไปหาซื้อว่าจังใดบาทนี่
<laughs> เสี้ยนหยังเนาะบ้านี่
โอ้ย
ถามซื้อเสียงเรียงน้ำตัวบาทนี่
ชื่อเล่นผมชื่อแจ้
ฮะ
ชื่อแจ้ชื่อเล่น
ซื้อแก้
อ๋อ
เสี้ยน
พ่อแจ้ พ่อแจ้เนาะ
พ่อแก่
แจ้หรือแก้
พ่อแก่
แจ้แจ้
แก้กอไก่
พ่อแก่
จอก็ได้กอก็ได้แล้วแต่คนเอื้น
อืม
อืม
จ้ะ
พ่อแก่ พ่อแก่ อืม
ซื้อไว้แล้วหาหนึ่งสองเม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียว
โอ้ยผมก็ตามภาษาผมซื่อๆนี่ล่ะ
ตามภาษาแต่ว่าถือสุงวด
ตั้งติด
ห้วย
อืม
ดูซื่อ
พอเลี้ยงเลขมันบ่มีผู้รู้ที่ว่าสิออกตัวใดนะ
อืม
ก็บ่มีว่า
จ้ะ
ผู้บอกผู้หยังดอกบางเที่ยก็
ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองเลขเขาลักสองห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสองพี่น้องหมุนเอาเด้อ
บางเที่ยก็ตีแม่นตีหยังไปซื่อๆมันก็ช่วงดวง
เลข
ขึ้นบ่
เฒ่าแก่สวนมั่นพี่น้อง ลอตเตอรี่ตามที่โชว์พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเราจัดไปสามใบแล้วนะครับบ่แน่นะครับขันรางวัลที่หนึ่งแตกปงบ้านหนองย่างมันไกลโพด ใครสิไกล <laughs> มันไกลกับข่อยโพดเฮงใดข่อยสิบ่ไปหาเจ้าบัด อืม
อยู่คุ้มไหนจ้ะ
อยู่นั่นแหละเลาะโรงเรียนน่ะ
เอาคุ้มคุ้มย้ายเต้นรถนั่นบ่
เราโรงเรียน คุมยายตาบ่
คุ้มย้ายตาบ่
เออเออ
อืม
อยู่ทางหลังเฮียนย้ายตาน่ะบ่
บ่
อยู่ทาง วัด ตะเวนตกวัดจีบ่
เออ เออต้องเลาะป้ายโรงเรียน
อืม
อืม
ว้าย
<laughs>
หูจักแล้วสั่น
อิหยังพากันอยู่ไสบ้านไหน
โอ้ยเมื่อก่อนก็อยู่ใกล้ๆนี่ละ
ยกยกไก่อยู่
แถวแถวไส้ว่านดงย่างไปนี่ละ <laughs> อืม บ่ยากดอกคำว่าแต่ให้มันถือกต่อไปอืม
โอ้ยมันซ่าผมบ่ได้ดิ
อืม อืม
อ่าเอา
บ่ซ่าแล้วว่าแต่เลขออกแม่นโลด
ผมมันคนนั่นซื่อเนาะ
เออ
คนมักซื้อเลขซื่อ
เออ
ถูกเลขดูแต่ว่าก็บ่ได้เท่าละหลายว่าสั่นแล้วว่า
อืม ส่วนมากสิแม่นลอตเตอรี่เห็นบ่
จะใต้ดินน้ำนี่ล่ะนั่นเชื่อ
ใต้ดินนำ เอาไว้หลายมาได้ละใต้ดินเดี๋ยวนี้
บ่มีบ่ได้ซื้อ
ท่านเอาไป
มันได้เอา
อืม
มันก็ยังอยู่หลายมืออยู่เนาะ
ลอตเตอรี่ก็ถือแต่ละใบเนี่ยสองใบก็สองโตสามโตเป็นกี่ล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ลอตเตอรี่
เอาห้าหนึ่งสองนะครับห้าหนึ่งสองพี่น้องก็หมุนเอารถนะครับแต่ว่าสำหรับพ่อแก่นี่เราเป็นคนแม่นอยู่แล้วนะครับ บ่ได้ตั้งใจมาหาเราดินี่ เพิ่นก็เอิ้นทักแล้วบ้านนี่ เนียนนะผู้มันถือลอตเตอรี่ดูดูแต่ละสามใบสี่ใบว่าซั่น้
โอ
ฮะ
ยจ้า
ตามนั่นตามนั่นเด้อขอบคุณพ่อแก่
จ้า
ครับครับ
หลายๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อแก
ครับ
ให้มันมานเด้อ
อืมที่สี่
ครับ
อืม
ให้ได้รับข้าวดีถึงรางวัลที่หนึ่ง
อืม
อืม
สมพรปาก
อืม
จ้า
หวยรางวัลที่หนึ่งนี่ว่ามันใกล้โพดแล้วบ้านเจ้าไป
โอ้ยผมก็มั่วซื่อนี่ล่ะ
เออ
จ้า
เตรียมเดินโรงเรียนพอแล้วคนจักรถจอดใส่แน่แล้วบ้านนี่ อ่ะขอบคุณพ่อแก่ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ